สวัสดีค่ะ คลิปนี้แอดก็จะมาแปลคำบรรยายของผู้บรรยายภาษาอังกฤษ ในแมตช์ไทยลงสนามพบกับญี่ปุ่น นัดแรกศึก VNL สองพันยี่สิบห้า สนาม สอง ที่ฮ่องกง ซึ่งแมตช์นี้เนี่ยสาวไทยของเราทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ โดยเพลี่ยงพล้ำไป สองต่อสาม เซต โดยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ยี่สิบต่อยี่สิบห้า สิบห้าต่อยี่สิบห้า และ สิบเอ็ดต่อสิบห้า ค่ะ ไทยก็สามารถแย่งคะแนนมาจากญี่ปุ่นได้ หนึ่ง คะแนนนะคะ ในส่วนของผู้ที่ทำคะแนนสูงสุดให้กับไทยนะคะเป็นแนนทัดดาวทำไป ยี่สิบเอ็ด คะแนน อันดับสองเป็นน้องเฟิร์นค่ะทำไป สิบสี่ คะแนน อันดับสามเป็นบีมเนี่ยทำไป เก้า คะแนน อันดับสี่เป็นบุมบิมค่ะทำไป เจ็ด คะแนน อันดับห้าเพียวทำไป หก คะแนน อันดับหกไก่นะคะทำไป ห้า คะแนน ยูฟ่าทำไป สี่ คะแนน โมเม สาม เตย สอง และพรพันธ์และออมสินเนี่ยทำไปคนละ หนึ่ง คะแนนค่ะ ในส่วนของทางด้านญี่ปุ่นนะคะเป็นวาดะค่ะทำไป ยี่สิบเก้า คะแนน และซาโตะนะคะทำไป ยี่สิบเอ็ด คะแนน ชิมามูระทำไป สิบหก และก็มายูทำไป สิบหก ค่ะ และนี่ก็เป็นสถิติหลังเกมแบบคร่าวๆนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยค่ะ โดยออกสตาร์มาเซตแรกนะคะ ไทยก็มาดีมีทรงเลยนะคะ เริ่มเกมมาเนี่ย ไทยขึ้นนำญี่ปุ่นอยู่ หกต่อห้า และในจังหวะนี้นะคะ น้องไก่วิมลรัตน์ธนพันธ์ของเรา ก็บล็อกลูกหยอดของซาโตะได้ค่ะ จังหวะนี้ก็กดสวนกลับไปเลยนะคะ ทำได้สวยงามมากๆเลย โดยจังหวะนี้ผู้บรรยายพูดว่า วิมลรัตน์ลอยตัวได้ดีมากในจังหวะขึ้นบล็อก และเก็บบล็อกแรกของวันไปได้สำเร็จ ซาโตะพยายามเล่นลูกหยอด แต่ลูกมันไม่สูงพอ เลยโดนดักไว้ได้แบบไม่ยาก เธอต้องใส่น้ำหนักเพิ่มอีกนิดถึงจะผ่านบล็อกนั้นไปได้ จังหวะนี้ก็ต้องชื่นชมบล็อกของเรามากๆเลยค่ะ อ่านเกมขาด ดักทางไว้ได้ และจังหวะที่กดสวนกลับลงไปเนี่ย น้องไก่ก็เรียกได้ว่าไหวพริบดีนะคะ ฉกฉวยโอกาสได้ดีค่ะ และต่อมานะคะ ต่างฝ่ายก็ต่างตีเปลี่ยนเสิร์ฟกันได้ดีมากๆค่ะ แต่ว่าก็ยังคงเป็นไทยของเรานะคะที่ได้เปรียบอยู่นิดหน่อย ซึ่งตอนนี้เนี่ยไทยขึ้นนำอยู่ หนึ่ง แต้มค่ะ สิบสองต่อสิบเอ็ด และช็อตนี้เนี่ยก็เป็นช็อตที่แรลลี่กันอย่างยาวนาน ต่างฝ่ายก็ต่างเหนียวมากๆเลยค่ะ ญี่ปุ่นก็เหนียวมาก ไทยก็แบบเหนียวเหมือนกัน และสุดท้ายก็เป็นบีมพิมพิชยากกรำที่ขึ้นตีมุมตรงกดลงไปอย่างสวยงาม แต้มนี้เนี่ยบีมซัดเต็มข้อเลยนะคะ ตบหนักมากๆเลยค่ะ ทำคะแนนให้ไทยขึ้นนำ สิบสามต่อสิบเอ็ด ยังคงรักษาระยะห่าง สอง แต้มไว้ได้ดีค่ะ โดยช็อตนี้เนี่ยผู้บรรยายพูดว่า ลูกนี้พิมพิชยากดไล่เส้นไปอย่างเต็มแรง พิมพิชยาเองก็ฮึกเหิมสุดๆกับลูกนี้ ได้จังหวะตีแบบฟรีๆแบบไม่มีบล็อกเลย และที่สำคัญคือความเร็วของบอลลูกนั้น ทำเอาบล็อกฝั่งตรงข้ามตั้งตัวไม่ทันเลย จังหวะนี้เล่นกันได้อย่างยอดเยี่ยมมากจริงๆ ช็อตนี้ก็ต้องชื่นชมทุกคนเลยเนาะ เพราะว่าแต้มนี้เนี่ยทุกคนช่วยกันเล่นได้ดีมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นบอล defense เนาะ แล้วก็ ต้องชื่นชมพรพันธ์ด้วยนะจังหวะเซตดีดบอลไปให้พิมพิชยาลูกนี้เนี่ย สปีดบอลเร็วมากๆทำให้บล็อกของทางญี่ปุ่นเนี่ยตั้งตัวไม่ทัน เข้ามาบล็อกไม่ทันทำให้บีมเนี่ยทำงานได้ง่ายค่ะ และต่อมานะคะไทยก็เริ่มทำคะแนนทิ้งห่างออกไปเรื่อยๆค่ะ ซึ่งไทยขึ้นนำอยู่ สิบหกต่อสิบสาม และช็อตนี้เนี่ยก็เป็นช็อตที่ไทยเล่นได้แบบ perfect มากๆ คือมาดีตั้งแต่บอลแรกของปิยนุชเลย เข้ามือพรพันธ์แบบเป๊ะๆ ทำให้พรพันธ์นั้นเลือกจ่ายได้แบบง่ายๆเลย และจังหวะนี้พรพันธ์ก็เลือกที่จะเซตให้บีมบิมพิชยาค่ะ และบีมก็ไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ ตีทัดบล็อกออกไป ทำคะแนนให้ไทยขึ้นนำทิ้งห่างไปอีก สิบเจ็ดต่อสิบสาม ค่ะ เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยโมเมนตัมก็มาเต็มเลยนะคะ ทำอะไรก็ดีไปหมดเลย โดยจังหวะนี้เนี่ยผู้บรรยายพูดว่าส่งบอลแรกได้ดีและจบแต้มได้อย่างสวยงามในจังหวะนี้ ตอนนี้พูดถึงพิมพิชยากันอีกสักหน่อย เธอทำแต้มบุกได้ถึง หกสิบสาม แต้มในสัปดาห์แรก ซึ่งเป็นตัวทำคะแนนหลักของทีม เธอกำลังมาแล้ว และนี่คือช่วงเวลาสำคัญในเซตแรก ซึ่งเธอทำได้ดี และต่อมานะคะ ก็เรียกได้ว่าไทยเนี่ยเป็นฝ่ายคุมเกมเลย มือขึ้นมากๆ ทำอะไรก็ดีไปหมด ในขณะที่ทางฝั่งญี่ปุ่นนั้น ก็เรียกได้ว่าเขาช็อตกันไปเลยนะคะ เริ่มที่จะแบบผิดพลาดเองเยอะ ทั้งเสิร์ฟเสียทั้งตีเสีย และอย่างจังหวะนี้เนี่ย ทางด้านวาดะก็ตีฉีกออกไปเองค่ะ ทำให้ไทยนั้นขึ้นนำทิ้งห่างเยอะมากๆ ยี่สิบสองต่อสิบหก เลยค่ะ โดยจังหวะนี้เนี่ยผู้บรรยายพูดว่า เกิดข้อผิดพลาดอีกครั้งเมื่อวาดะตีบอลออกข้าง สถานการณ์แบบนี้ไม่ค่อยได้เห็นจากญี่ปุ่นเลยนะ เพราะโดยปกติ พวกเขาจะเล่นกันนิ่งกว่านี้ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยกลับพลาดเองจากข้อผิดพลาดที่ไม่น่าจะพลาด กลายเป็นคนทำลายจังหวะของตัวเองซะอย่างนั้น และสุดท้ายเซตแรกนี้ก็เป็นไทยนะคะที่เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด ค่ะ โดยหลังจบเซตแรกนะคะทางผู้บรรยายก็พูดว่า และทีมไทยก็คว้าเซตแรกไปได้สำเร็จ นี่คือเซตแรกที่ทีมชาติญี่ปุ่นเสียในศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีกฤดูกาลนี้ ต้องรอถึงแมตช์ที่ห้าถึงจะเกิดขึ้น แต่ไทยก็ฉกฉวยโอกาสจากการออกสตาร์ทได้อย่างยอดเยี่ยม และขึ้นนำญี่ปุ่น หนึ่งต่อศูนย์ เซต ส่วนในเซตที่สองเนี่ยค่ะออกสตาร์ทมาตอนนี้เนี่ยไทยขึ้นนำอยู่ หกต่อห้า ค่ะ สถานการณ์เนี่ยคล้ายกับในเซตแรกเลยเนาะ ซึ่งไทยก็นำอยู่ หกต่อห้า เหมือนกัน โดยจังหวะนี้นะคะก็เป็นจังหวะแรลลี่ที่ค่อนข้างยาวนานเลยค่ะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย แต้มนี้ก็เป็นคะแนนของไทยนะคะซึ่งเป็นน้องเฟิร์นวลิศราศรีทาเลิศค่ะที่ขึ้นตีจากสามเมตรกลางโดยจังหวะนี้เนี่ยน้องเฟิร์นก็เรียกได้ว่าเล่นได้ฉลาดมากๆเลยนะคะก็จะไม่ได้เน้นแบบตีแรงนะเนื่องจากว่าบล็อกเขาขึ้นมารอเลยนะคะก็เลยได้แต่เคาะข้ามบล็อกไปค่ะซึ่งน้ำหนักมือเนี่ยเป๊ะมากๆเลยข้ามบล็อกลงที่ว่างกลางคอร์ตเลยค่ะลูกนี้ก็เรียกได้ว่าใช้สมองล้วนๆเลยโดยช็อตนี้ผู้บรรยายถึงขั้นร้องเสียงหลงเลยนะคะว่า โอ้ ลูกเขาเบาๆจากแดนหลังมีทั้งบล็อกสามคนและผู้เล่นแดนหลังอีกสามคนที่เหมือนจะพุ่งแต่ก็ยังลังเลลูกนั้นแทบจะไม่มีทางวางได้ดีกว่านี้อีกแล้วและในจังหวะต่อมานะคะจังหวะนี้ก็เป็นจังหวะที่ perfect มากๆจังหวะหนึ่ง perfect ตั้งแต่บอลแรกไปเลยค่ะบอลแรกเข้ามือพรพรรณแบบเป๊ะๆและจังหวะนี้พรพรรณก็เลือกดีดบอลโค้งหลังไปให้บีมเหมือนเดิมค่ะและลูกนี้นะคะบีมตบโหดสุดๆตีฉีกได้ฝังมากๆเลยตีหนักตีคมตีฝังมากๆค่ะซึ่งจังหวะนี้เนี่ยผู้บรรยายก็พูดว่าพิมพิชยาเปิดมุมสวิงข้ามคอร์ตได้อย่างสวยงามตอนนี้เธอเริ่มแสดงผลงานให้เห็นแล้วเป็นจังหวะจัดบอลที่น่าสนใจเลยทีเดียวเซกิเข้ามาในคอร์ตมากเกินไปทิ้งพื้นที่ฝั่งโน้นไว้โล่งๆทำให้พิมพิชยาได้หวดเต็มแรงทำให้ไทยขึ้นนำสิบต่อแปด แล้วต่อมาไทยก็มาได้คะแนนจากลูกตบสวยๆของบีมพิมพิชยาก๊กรัมอีกครั้งหนึ่ง ลูกนี้เนี่ยบีมก็ตีคมตีฉีกตีสวยมากๆเลยนะคะในขณะที่เซกินั้นก็ดักทางถูกแล้วนะแต่ว่า ด้วยความแรงของลูกเนี่ยทำให้ลูกบอลนั้นมันกระเด็นออกไปไกลค่ะไม่สามารถที่จะแบบเล่นต่อได้ ทำให้ไทยขึ้นนำยี่สิบต่อสิบแปดในช่วงปลายเซตไทยก็ยังคงรักษาระยะห่างสองแต้มไว้ได้ดีมากๆค่ะโดยจังหวะนี้ผู้บรรยายพูดว่าอีกหนึ่งลูกที่รับได้อย่างมีคุณภาพและก็ได้ผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมอีกครั้ง พิมพิชยาอีกแล้วและญี่ปุ่นเองก็แทบรอให้เธอสลับไปอยู่แดนหลังไม่ไหวแล้วเพราะตอนนี้หยุดเธอไม่อยู่จริงๆไม่ว่าญี่ปุ่นจะพยายามรับมือยังไงก็ตามและสุดท้ายเซตนี้ก็เป็นไทยเนี่ยที่เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ค่ะซึ่งเป็นบุมบิมชัชออนเนี่ยที่เป็นคนตีปิดเซตนี้ให้กับไทยค่ะไทยขึ้นนำญี่ปุ่น สองต่อศูนย์ เซตโดยหลังจบเซตที่สองเนี่ยทางผู้บรรยายก็พูดว่าไทยขึ้นนำญี่ปุ่นทีมที่ยังไม่แพ้ใครมาก่อนในทัวร์นาเมนต์นี้ สองต่อศูนย์ เซตที่ฮ่องกง ตอนนี้สถานการณ์ไม่สู้ดีนักสำหรับญี่ปุ่น แต่ในทางกลับกันแฟนๆทีมไทยคงยิ้มไม่หุบแน่นอนเราถามกันไว้ใช่ไหมว่าไทยจะทำผลงานได้ในช่วงเวลาสำคัญหรือเปล่าและคำตอบก็คือญี่ปุ่นต่างหากที่ทำไม่ได้การตีพลาดของอิชิกาวะทำให้ญี่ปุ่นต้องดิ้นรนเต็มที่ในจังหวะสุดท้ายเพราะตอนนั้นไทยมีแต้มเบรกอยู่ ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมของทีมไทย แม้จะเคยเสียเปรียบในจังหวะแต้มเบรกไปแล้ว แต่พวกเธอก็ยังฮึดกลับมาแซงขึ้นนำและรักษาความได้เปรียบไว้ได้ ซึ่งก็ต้องบอกว่าหลายแต้มสำคัญที่เกิดขึ้น ก็มาจากความผิดพลาดของญี่ปุ่นเอง เราตั้งคำถามไว้ตั้งแต่จบเซตแรกว่า มันจะเป็นไปได้จริงไหม ที่ญี่ปุ่นจะรักษาฟอร์มได้คงเส้นคงวาขนาดนั้น และไม่พลาดเลย ตอนนี้ไทยนำญี่ปุ่น สองต่อศูนย์ เซตด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบแปด และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ส่วนในเซตที่ สาม สี่ และ ห้า นั้น เนื่องจากว่าตัวหลักของไทยบาดเจ็บเนาะก็เลยทำให้เราก็ต้องแบบเหมือนต้องไปแบบปรับจูนกันใหม่ ก็เลยทำให้เป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำให้กับญี่ปุ่นไป ด้วยสกอร์ ยี่สิบต่อยี่สิบห้า สิบห้าต่อยี่สิบห้า และ สิบเอ็ดต่อสิบห้า ค่ะ โดยหลังจบเกมการแข่งขันทางผู้บรรยายก็พูดว่า อิชิกาวะปิดเกมด้วยลูกสุดท้าย พาให้ญี่ปุ่นกลับมาแซงชนะในรูปแบบ Reverse Sweep ทั้งที่ไทยนำไปก่อนถึง สอง เซต จบเกมด้วยการสวมกอดอย่างอบอุ่น ระหว่างโค้ชเกียรติพงษ์และโค้ชอับบาส เป็นเกมที่ยอดเยี่ยม เต็มไปด้วยสปิริตของการแข่งขัน และญี่ปุ่นยังคงไร้พ่ายต่อไป แต่นี่คือเกมที่พวกเขาต้องออกแรงมากที่สุด และสู้หนักที่สุดตั้งแต่เริ่มรายการมา ส่วนทีมไทย นี่คือความพ่ายแพ้อีกหนึ่งแมตช์จาก ห้า เกม แต่ก็เป็นหลักฐานชัดเจนว่า พวกเธอสามารถสู้กับทีมระดับท็อปของโลกได้ พวกเธอเล่นได้ดีจริงๆ เหลือเพียงสิ่งเดียว หาหนทางปิดเกมให้ได้ในช่วงเวลาสำคัญ เอาละค่ะ และนี่ก็เป็นแปลคำบรรยายของผู้บรรยายภาษาอังกฤษ ที่อาจได้หยิบยกนำมาฝากทุกท่านในคลิปนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะคะ ไว้พบเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ